กล้องมาลูก น้องเนาะ น้อง กล้อง น้อง สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปส่งสมุนไพรนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยสั่งสมุนไพรก็สั่งได้นะครับ เดี๋ยวเราจะจัดส่งให้นะครับ ก็นะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวมีส่งสมุนไพรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวส่งเสร็จก็จะแจ้งสลิปไปนะครับ เพราะว่าโพสต์สลิปไม่ได้นะครับ ช่วงนี้นะครับ เพราะว่าจะโดน แบนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านใดนะครับที่ ยังไม่เคยสั่งสมุนไพรนะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับ เดี๋ยวเราน้องเอ๊ะ สั่งกับน้องอาวาได้นะครับ โทรเข้ามาได้นะครับที่ 084 นะครับ 7492667 นะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องฮาวาด้วยนะครับ